ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชาวราศีเมถุนนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ เหมือนเดิมก็คือดาวพระพุธนะครับ เราจะเรียกว่าตนุ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวพุธไปสัมพันธ์ดีท่านก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็คือในราศีกันนะครับ เราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับวงศาคณาญาติความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 5 จนถึงวันที่ 26 นะครับ ตัวเราไปไหนตัวเราเนี่ยไปอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าตัวเราเองไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุด เขาเรียกว่าตนุ ไปอยู่ในภพของสุภะนะครับ สุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนก็แสดงว่าชาวราศีเมถุนคิดจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างที่ตัวเองปรารถนานั่นเองนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ พันธุนะครับไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับ พันธุก็แปลว่านะครับ บ้านรถที่ดินหลักทรัพย์เนาะนะฮะสุภะแปลว่าสำเร็จนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ อยากจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัว เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะครับ หรือก่อร่างสร้างตัวทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ถือว่านะครับ ดาวพระพุธเดินดีสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงของนะครับ 16 นะฮะไปจนถึงสิ้นเดือนนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่องค์พ่อพระศิวะท่านจะแนะนำยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ได้ 69 นะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะประสบผลสำเร็จหรืออะไรยังไงอยู่ที่ศักยภาพคุณด้วย เพราะดาวศุกร์ท่านเป็นนะครับ ดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีตุลเนี่ยเราเรียกภพสุ ปุตตะนะครับ ปุตตะแปลว่า ไอเดียจินตนาการอะไรต่างๆด้วยนะครับ ความคิดริเริ่มความคิดสร้างสรรค์สินค้าผลิตภัณฑ์ ลูกหลานบุตรหลานความสามารถศักยภาพของเราด้วยนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราประสบสำเร็จนะครับ ดาวเกตเป็นดาวศรัทธาเป็นดาวความเชื่อนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งนี้คุณทำได้นะครับ ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้ดีนะก็จะต้องสำเร็จอย่างที่คุณหวังแน่นอนนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนขอให้คุณมีความมั่นใจนะครับ คุณก็จะทำได้สำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ ก็ยินดีนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพนะครับสหชะที่แปลว่า connection การติดต่อสื่อออนไลน์โซเชียล นะครับการเดินทางระยะใกล้ๆมิตรสังคมอะไรต่างๆเนาะนะครับก็คือตั้งแต่นะฮะวันที่13ถึง28สิ้นเดือนนะครับไปอยู่ในภพดีเรือนดีเหมือนเดิมนะครับเขาเรียกสหชะไปอยู่ในเรือนของสุภาจะได้กัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีมิตรที่ดีนะครับก็จะมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือได้รับการผลักดันสนับสนุนจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับก็เรื่องราวต่างๆก็คลี่คลายได้นะครับเกิดจากกัลยาณมิตรต่างๆนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยถ้าเกิดว่า ในพื้นดวงไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนนะครับก็จะแบบปังเลยนะครับจะมีเพื่อนคอยแนะนำชี้นำนะครับให้เราไปในทางที่เจริญก้าวหน้าร่ำรวยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่ องค์พ่อจะแนะนำว่ายังไงบ้างนะครับ30นะครับก็1เลยนะครับเรื่องของผลประโยชน์หรือรายได้อะไรยังไงนะครับต้องคุยกันให้ชัดเจนนะเพื่อนฝูงสังคมนะครับอย่าลืมว่าดาวอังคารเนี่ยท่านมาจากเรือนลาภะที่แปลว่าราผลแล้วก็มาจากเรือนอรินะครับถ้าอังคารอย่างเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาแต่บังเอิญมีมฤตยูด้วยนะครับก็คืออย่าเอาเปรียบกันนะครับนะเวลาทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับคุณได้ผมได้วินวินดีที่สุดนะครับไพ่ใบนี้คิดนะครับการที่มือเนี่ย ขึ้นมาลักษณะประมาณนี้เนาะเขาเรียกว่าหยุดในสิ่งที่ไม่ดีหรือเบียดเบียนกันให้หยุดนะครับเนี่ยถ้าไม่หยุดมันจะมีปัญหานะครับคิดจะเบียดเบียนคิดจะเอาเปรียบกันหรืออะไรกันเนี่ยมันจะไม่โอเคนะตรงมาตรงไปดีที่สุดเสมอภาคดีที่สุดให้เกียรติกันดีที่สุดนะครับบางครั้งเนี่ยครับคนบางคนเขาอาจจะเป็นคนลักษณะที่เขาไม่พูดนะครับแต่เขาจำนะ เขาไม่พูดก็จริงอ่ะแต่เขาจำทุกดอกเลยจำทุกเรื่องเลยนะครับมันก็จะนะครับมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะพยายามวางตัวนะครับให้โอเคช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจนะครับอย่าลองใช้อย่ามีอะไรที่มัน นัยยะซ่อนเร้นที่มันเกินไปเอาแค่แบบพอดีพอดีนะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวนะครับ พระอังคารกันนิดนึง ดาวอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าราผลผลประโยชน์นะครับ นะรายได้2รายได้3โอกาสในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าพบปัญหาและอุปสรรคที่เราเรียกว่าอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคที่แปลว่าหนี้สินที่แปลว่าความอึดอัดใจนะครับราภะไปไหน นะครับราภะเนี่ยไปอยู่ในราศีเมถุนถือว่าเป็น ภพเรือนที่ดีเขาเรียกว่าราภะทับรัก นะครับคำว่าราภะทับรักเนี่ยก็เลยส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยสามารถที่จะนะครับเป็นคนที่โชคดีนะครับเป็นคนที่มีโอกาสต่างๆเข้ามานะครับทำให้เราเองเนี่ยนะครับได้อะไรมาง่ายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมดีของชาวราศีเมถุนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีดาวพระอังคาร ปีนี้เป็นกาลกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะคำว่าอริจะมานะครับอริไปไหนอริถึงตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนของตนุนะครับก็คือจะมีลักษณะของปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามามีเหตุให้ ทะเลาะเบาะแว้งมีเหตุให้ไม่เข้าใจกันถ้าเป็นกาลกินีนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีคุณจะโชคดีนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิครับว่าไพ่องค์พ่อจะแนะนำยังไงบ้างนะครับนะ เอาละได้51นะครับนะ ดาว5เนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเรือนคู่ครองนะ เรียกว่าในราศีธนูเนี่ยเรียกว่าปัตตนิ แล้วดาว5เนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีมีนเนี่ยซึ่งเป็นเรือนของการงานหรือวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าการติดต่อนะครับนั่นก็หมายถึงว่าโชคลาภหรือโอกาสของคุณหรือความสำเร็จของคุณเนี่ยนะครับจะเกิดจากมิตรภาพที่ดีนะครับนะกับเพื่อนฝูงสังคมส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวเรื่องของรายได้ นะครับผลประโยชน์ที่ตอบโจทย์ของสังคมหรือความต้องการของสังคมต่างๆจะค้าจะขายหรือจะทำอะไรเน้นในเรื่องของการตลาดเน้นในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้ยอดดีจะทำให้อะไรดีและด้วยความที่ดาว5กับดาว1เขาเป็นคู่มิตรกัน นะครับเมื่อคู่มิตรเนี่ยจะให้ผลเนี่ยนะครับนะ 100% นะครับ 9% 9 90 ถึง 99.99 ก็ได้นะครับมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะครับขอให้คุณเนี่ยนะครับทำการตลาดให้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดให้เป็นนะครับให้ยึดในเรื่องของสิ่งที่ตลาดต้องการไม่ได้ยึดในสิ่งที่ตัวเราต้องการนะถ้าตัวเราต้องการเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของตัวเรา นะครับนะถ้าอะไรที่มันเป็นความต้องการของตลาดย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับก็ลองดูนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของโอกาสรายได้รับผลประโยชน์ต่างๆนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูนะฮะดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวนะครับเจ้าเรือนในราศีธนูเนาะอันนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะครับแล้วก็ในราศีมีนเนี่ยเรื่องของการงานนะครับนะแน่นอนการงานไม่ค่อยดี นะการงานเราตกวินาศเนี่ยเบื่องานเซ็งงานนะครับแล้วก็ มีปัญหาเข้ามาพอสมควรทำให้เราเองค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรนะแล้วก็ทำงานเนี่ยควรทำงานเป็นแบบว่าเบื้องหลังมากกว่านะครับไม่ควรทำอะไรที่มัน ประมาทเลินเล่อนะครับควรใช้ความรู้ความสามารถตัวเองมากกว่าดีกว่าที่จะเอาเงินไปลงทุนหรือทำอะไรยังไงดาวมันยังไม่เปิดนะฮะเรื่องงานเรื่องอะไรก็ขอให้อดทนมากๆนะครับนะส่วนคู่ครองปัตตนิไปอยู่ในเรือนวินาศก็เขาเรียกมีระยะห่างนะครับมีระยะห่างซึ่งกันและกันจะทำให้อยู่ยืดนะครับถ้าไปจ้ำจี้จ้ำไชหรือไป ยุ่งหรือไปละลาบล้วงเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรมากจนเกินไปมันก็จะเป็นสาเหตุนะครับทำให้เบื่อทำให้ละอาทำให้แบบว่าเลิกลากันหรือไม่อยากจะอยู่ด้วยกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปวินาศเนี่ยเขาเรียกว่าต่างคนต่างอยู่จะดีที่สุดนะครับมีพื้นที่ส่วนตัวนะถ้าไป อะไรที่มันล้ำเส้นหรืออะไรเนี่ยมันจะยิ่งมีปัญหากันนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าองค์พ่อจะแนะนำยังไงเรื่องงานเรื่องคู่สัญญานะครับ13นะครับพยายามลดความขัดแย้งนะครับนะลักษณะต่างๆนะครับสาเหตุหนึ่งเลยนะครับก็มาจากความไม่เข้าใจกันนะครับในลักษณะของสังคม นะครับนะไพ่เนี่ยได้ ดาวอาทิตย์เนาะ นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนเพื่อนสหชาดาวสามเป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะครับบางคนติดเพื่อนเยอะนะครับบางคนเนี่ยเห็นเพื่อน สำคัญกว่าครอบครัวนะครับเพื่อนพูดอะไรเชื่อหมดแต่ขณะที่แฟนหรือคุณอะไรเงี้ย นะครับไม่เชื่อนะก็คือไม่ให้เกียรติกันนู่นนี่นั่นแล้วก็จะทะเลาะกันมีปากเสียงกันเพราะมีสาเหตุมาจากคนอื่นทั้งนั้น นะครับลองกลับไปนั่งทบทวนดูนะว่า สถานะของคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นก็พยายามลดละเลิกซะนะครับเพราะว่า1-3เนี่ยมันเป็นคู่ของการทะเลาะเบาะแว้งมันไม่เข้าใจกันนะครับ นะก็ส่วนใหญ่จะเกิดจากความไม่เสมอภาคกันเนาะบางทีบางคนติดเพื่อนเยอะติดสังคมเยอะติดอะไรเยอะ นะครับยิ่งคนที่แบบว่าคบกันใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีวลีเด็ดนะครับบางทีเพิ่งคบกันเงี้ยเอ้ยฉันคบกับเพื่อนมาก่อนก็คบกับเธอนะแต่ฉันจะตัดฉันตัดเธอ เพราะเพื่อนมีบุญคุณกับฉันอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ทำร้ายจิตใจกันว่ากันไปนะครับอันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคบกันใหม่ๆเนาะแต่คนที่แบบคบกันมาเก่าๆก็ปัญหาเรื้อรังแหละบางทีติดเพื่อนกินกินเที่ยวติดดื่มนะครับหมดไปอาการสังสรรค์อะไรเนี้ยก็จะเป็นสาเหตุทำให้แบบครอบครัวนะครับมีปัญหาคือถ้ายังไม่พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองนะยังเอาแต่ใจตัวเองนะก็อยู่เป็นเพื่อนก่อนดีกว่าไหมนะครับอยู่คนละบ้านเลย นะลดสถานะดีกว่านะเพราะว่ามันเอาเปรียบกันอ่ะมันเอาเปรียบความรู้สึกกันอ่ะของ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็ มันเป็นปัญหาส่วนตัวนะอ่ะเอาเป็นว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันและกันนะครับดีที่สุดนะครับนะอ่ะนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนาะ นะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับ นะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ขอโทษทีดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับสำหรับเมถุนเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นะครับวินาศที่แปลว่ารับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผย นะครับแล้วก็ในราศีตุลเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไอเดียจินตนาการนะครับ ปุตตะไปไหนปุตตะไปเรื่องของการงานอันเนี้ยดีนะอันเนี้ยดีนะเขาเรียกว่าปุตตะแปลว่ามีไอเดียจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ นะครับเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆถ้าเป็นสายค้าขายก็จะคอยคิดพิจารณาหา product ใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ มีการอบรมสั่งสอนบุตรหลานลูกหลานพนักงานที่ช่วยอะไรประมาณนี้ก็คือมันก็ดีอ่ะนะครับนะถือว่าดีแล้วดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดเลยอันนี้ยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีดาวศุกร์เป็นการกินีจรเนี่ยดาววินาศไม่ค่อยดีเขาเรียกวินาศแปลว่าความเสียหายเนาะวินาศไปไหนวินาศก็ไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยเขาเรียกวินาศไปอยู่ในเรือนของกัมมะ นะครับก็คือบางที มีปัญหานะครับเรื่องของข้อกฎหมายมีปัญหาเรื่องของคดีความนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้ มีปัญหาหรือมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตบางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักมากเพราะว่าด้วยความที่ดาว5ดาว6เนี่ยเขาแลกบ้านกันเป็นอนุเกษตรสลับเรือนยังไงมันก็จะมีตัวช่วยเข้ามานั่นแหละนะครับแต่เอาละส่วนหนึ่งครับว่าวินาศไปกรรมะก็คืออย่าประมาทในการใช้ชีวิตเท่านั้นเองนะครับจะทำอะไรยังไงเนี่ยเราต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะครับแบบวัดดวงเนี่ยไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ดูซิว่าไพ่องค์พ่อจะแนะนำยังไงบ้าง นะครับ77เนาะก็ อย่าเอาเรื่องที่เราทุกข์มากไปใส่คนอื่น นะครับก็คือดาว7อ่ะท่านเป็นดาวภพมรณะของชาวราศีเมถุนอยู่แล้วเนาะ นะมรณะกับมรณะในลักษณะประมาณนี้ความหมายมันก็คือว่าความเศร้าโศกเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำๆซากๆนะโดนแล้วโดนอีกโดนอีกโดนแล้วนะครับเอาแต่เรื่องเก่ามาขุดมาพูดมาทำอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะส่งผลนะครับให้แบบไป กดดันนะกดดันใครกดดันลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนปุตตะเนาะ ทีนี้เราก็ไปกดดันเด็กยอดไม่ได้บริษัทไม่ได้อะไรไม่ได้ดูโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเองเลยนะครับนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเป็นผู้บริหารเนี่ยนะ บทบาทสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราส่วนลูกน้องหรืออะไรเนี่ยเขาก็มีทำตาม ที่เราสั่งเท่านั้นเองแต่บางทีเราตั้งโจทย์ที่มันยากอะไรเงี้ย ต้องทำยอดได้เท่านี้ต้องทำยอดเท่านี้ซึ่งมันเกินพอดีไปอ่ะถ้าเกิดมันเอาแบบแค่ธรรมดา standard ทั่วๆไปที่คนอื่นเขาทำได้เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยมันคือมันตั้งอะไรที่มันเวอร์เกินไปเกินความพอดีเกินไปแล้วก็ไปกดดันอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้คุณต้องปรับต้องลดนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนแบบหาแพะมากกว่า นะเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยคุณหาแพะหาอะไรมากกว่านะครับการที่ได้77เนี่ยก็ เขาเรียกว่าเป็นดาว7เป็นดาวโทษเป็นดาวทุกข์อยู่แล้วเนาะแล้วมันมรณะด้วยมันถือว่าเรื่องงานเนี่ย มันมีปัญหาหนักพอสมควรนะยังไงก็ค่อยๆแก้ไปนะครับใช้ความคิด ศักยภาพความสามารถเรานะครับนะมันมีทางออกหลายๆอย่างนะแค่เราอย่าหลอกตัวเองเท่านั้นเองนะครับเรื่องบางเรื่องมันมีทางออกเพียงแต่ว่าเราลดไม่ได้เราละไม่ได้เราปรับไม่ได้เท่านั้นเองนะครับนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระเสาร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับนะพบมรณะอยู่แล้วนะพบความเศร้าโศกเสียใจอยู่แล้วพบสิ้นหวังอยู่แล้ว นะครับ ไปไหนอะมรณะสุภะเนี่ยมันก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหากับ มุมมองความคิดทัศนคตินะครับหรือเรื่องของความสำเร็จต่างๆมันมีปัญหานะครับบางครั้งก็เป็นเรื่องของสุขภาพของคนที่บ้านนะครับบางครั้งก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่เราตั้งไว้อะไรไว้มันไม่ได้ดั่งใจนะครับหรือว่าทำคุณคนไม่ขึ้นด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับนะก็ส่วนนี้ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงยังไงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่ดาวมรณะไปสัมพันธ์ดาวอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือน ในราศีสิงห์เนี่ยเพื่อนนะครับแล้วคู่นี้เขาเป็นคู่ธาตุเนาะอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุมันก็แบบบางทีมัน เขาคู่ธาตุเนี่ยมันสนิทกันมันรู้จักกันมานานเลยอาจจะไม่ได้สนิทมากแต่มันก็ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันก๊กเดียวกันอะไรประมาณนี้มันก็หนีไม่ได้มันก็ทิ้งไม่ได้นะครับก็ เอกสารสัญญานะถ้าจะให้ใครยืมเงินเหลือยังไงก็นะครับเอาให้มันชัดเจนนะครับแต่แบบว่าถ้าปากเปล่าก็กลัวว่าจะไม่ได้คืนนะฮะหรือคืนนานนะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูที่องค์พ่อจะแนะนำไง99ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเป็นเรื่องของศรัทธานะครับเพราะปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจาก ความไว้ใจอะนะครับนะคือถ้าไว้ใจมากจนเกินไปมันก็อาจจะผิดหวังหรือเสียใจได้นะครับท่านใดอยู่ในสถานการณ์ที่ เขาเรียกมีความเชื่อนะครับนะก็เผื่อใจไว้หน่อยนะครับการที่เราได้929เนี่ยครับ99เนี่ยครับเพราะดาว9เป็นดาวความธรรมดาวความเชื่อเนาะ นะอย่าลืมว่าดาวเสาร์ท่านมาจากมรณะไงมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความเชื่อที่ทำให้เราเสียใจและแบบเชื่อแบบ ไม่ลืมหูลืมตาด้วยนะเชื่อแบบผิดๆเชื่อแบบอะไรประมาณนี้ นะครับก็ ไพ่ก็มาเตือนนี้กันอย่าหลงผิดนะครับอย่ามีทิฏฐิที่ผิดอย่าคิดอะไรที่มันผิด นะครับเพราะถ้ามันผิดแล้วมันก็จะมีปัญหานั่นเองนะแล้วมันข้องแวะกับเพื่อนฝูงข้องแวะกับเรื่องของการช่วยเหลือการอุปถัมภ์บางทีค่านิยมอะไรต่างๆเนี่ยนะอาจจะทำให้เราลำบากได้นะครับความเชื่อแบบผิดๆนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าคำว่า มรณะไปสุภะเนี่ยมันแปลว่า มันทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับบางคนเนี่ยผมเจอเคสบ่อยลูกค้าผมต่างประเทศเยอะนะครับนะคือได้เงินมาก็ส่งให้คนที่บ้านอย่างเงี้ยให้คนในประเทศไทยอย่างเงี้ยได้เงินมาเท่าไหร่ก็ส่งเพราะว่าคิดว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาอะเนาะเราอยู่ไกลนะเราก็เอาเงินเป็นตัวแทนนะกลายเป็นว่าคนที่แบบได้รับก็คือคิดอย่างเดียวว่าจะทำไงแบบ สร้างสถานการณ์ที่ว่าจะ หลอกเงินดูดเงินกับคนต่างประเทศยังไงเขาเรียกว่าเศรษฐีพลัดถิ่นนะครับไปเอาเงินคนต่างประเทศมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็สร้างเรื่องนู่นสร้างเรื่องนี่สร้างอะไรต่างๆส่วนคนที่ให้ทำงานต่างประเทศก็ให้อยู่นั่นแหละ ให้ไม่ลืมหูลืมตาก็เนี่ยตามนี้เลยเนี่ยตามความหมายนี้เลยเนี่ยมรณะสุภะเนี่ยแล้วก็ได้99เนี่ยเขาเรียกความเชื่อที่ผิดเชื่อที่แบบ ไม่ลืมหูลืมตานะครับมันก็จะมีปัญหานะครับไพ่ก็เตือนประมาณนี้นะก็ลองพิจารณาเอานะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจริญสุภะนะครับสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าเนาะสุภะอยู่ในเรือนของไหนในราศีมีนอยู่ในเรือนการงานอันนี้ดี นะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนั่นแหละนะครับก็ให้ตั้งใจดีๆทำงานทำอะไรก็ขอให้เต็มที่นะครับเต็มที่นะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะอันนี้ถือว่าดีนะอ่ะ มีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งแล้วดูซิว่าไพ่จะแนะนำไงให้เลื่อนยศตำแหน่ง ได้88นะครับ88นี่ก็คือความสามารถล้วนๆเลยนะครับดาว8เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้า82ดวงนะครับก็คือในลักษณะของความสามารถที่แบบทะลุขีดจำกัดนะครับคือว้าวอ่ะจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะทำอะไรออกมาได้ดีในช่วงนี้ดีจนถึงขนาดที่ตัวเองยังคิดเลยว่าจะทำได้ดีอย่างนี้ได้อีกไหมในอนาคตการข้างหน้าเหมือนพวกศิลปินเนี่ยที่เคยทำผลงานชิ้นเอกออกมาแบบว้าวๆเลย นะแล้วหลังจากนั้นก็ อาจจะทำไม่ได้อีกแล้วก็ได้นะครับเนี่ยด้วยความที่ได้88เนี่ยก็คือคุณจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ดีนะครับจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับนะในสายงานสายอาชีพของคุณแบบปังปุริเย่นะฮะส่วนใหญ่ก็เกิดจากความชำนาญเกิดจากสิ่งที่คุณถนัดนั่นเอง นะครับก็มีความถนัดเรื่องอะไรก็ใส่ให้เต็มที่เลยช่วงนี้นะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพก็นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ผมเปิดสอนทุกวันนะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับขอทุกท่านโชคดีครับผมเกตุ9ฮินดูทรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ